เนาะ
ใช่
79มาบ่อย
7 79จนเหนื่อยน่ะ
79 ดังมาก
ตอน79น่ะกระโดดออกเลยเลข9น่ะจับ7เลข9ล้วงไปเงี้ย9ออกเลยเนาะตอนนั้นเนาะเห็นไหมที่เราบอก
จ้ะ
โอ้ถูกตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่7รอบที่ 7914ก็ถูก
แกมาทุกงวดจริงๆนะ
แม่น
7914แล้วก็80แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ดูแต่ ว่าวตั้ง7อันจำไม่ได้แล้ว
ว่ามาถวายมาไหว้หลวงปู่7อันแล้ว
<laughs> งวดนี้แหละค่ะมาอีกถูกแน่นอน
78
โอเคไปแล้ว
จ้า ขอบคุณ
ครับ
จ้า
ค่ะบางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม โอ้โหเลขชอบหมดแล้วบ่ครับเนี่ย ได้ตัวไหน
ตัวเดิม
นี่ครับตัวเดิม FC
ตัวเดิมจ้ะ
จัดหมดครับนี่
96ด้วยจ้า
69 96ตัวเดิมนะครับ
ไม่เล่นเยอะค่ะเล่นแค่นี้พอ
ไม่เล่นเยอะเล่นแค่
แค่เลขตัวเองพอ
เลขตัวเองพอนะครับ
ได้ทุกงวดมาทุกงวด
วางงวดที่5นะครับนี่
ใช่ค่ะ
ทางงวดนี้69เดี๋ยวก็เจอกันอีกกับ
ไปไหนจ๊ะ
เอสก็จะมาเจออีกครับ
เจออีกค่ะ เจอแน่นอน
เจอแน่นอนครับ
อันนี้ด้วยเด้อ
นี่ครับซื้อแล้ว FC นะครับ
จ้าดึงเลยจ้าบางสองใบจ้ะ
ทีมงานเจเปิลนะครับ2ใบ
ได้1 3 บาท
มาทุกงวดได้ทุกงวด
ได้ทุกงวด
ได้ทุกงวดจริงๆค่ะถ้างั้นคงไม่เจอทุกงวด
ใช่ค่ะ
แสดงว่าบุญต้องมาเจอนี่มาเจอด้วยกันเลยมาได้ถ่ายทำลงปกติไม่ค่อยได้เจอนั่นนี่
confirm ค่ะ แน่บางนี่
ใช่ค่ะ
นะ
30 ล้าน
โอ้ถ้า30 ล้านนี่
<laughs>
เดี๋ยวจะไปถ่ายทำถึงอำเภอปราสาทเลย
คือประสาทเลยใช่ไหม
220
ไปปราสาทเลยนะครับ <laughs> นะครับ
ของน้ำชาด้วยนะ ของน้ำชากิน หนึ่งใบ
นี่โอ้ครับ6996เน้นๆนะครับ
จับได้2คนเลยเหมือนกันเลยเนาะ
ค่ะ
เหมือนกันเลยบ่
ได้เหมือนกันนี่ไงนี่ก็69นี่
มันๆนะคะ
69ซื้อแล้วบ่เดี๋ยวขอดูหน่อยจะ เป็นหลักฐานนะครับโอ้นี่ซื้อแล้วครับ จับทีหลังได้เหมือนกันเลย69 คนลุกเลยจับ69นี่
69
เนมเต็มจริงพังเด้อ69ไม่
โอ้
แต่เดี๋ยว
แน่นะ
77 9โมละกรุ๊ปงวดบ้าง
บ้านล่ะ
บ้านเราข้ามกรุ๊ป
โอ้ คนลุกเลย
แต่เนี่ยแต่เนี่ยก็ บ้านใบบุญงวดเจียบขเนีย
ติดกันสีงวดเลยบ่
จ้า
โอ้มาขอหลวงปู่ยังไงมาขอปกติมา
ก็หนูมาขอก็มาจับล้วงไหบ้างบางทีก็เซียมซีได้
อ๋ออันนี้มีเซียมซีไหมอยู่นี่เนาะไม่มีมั้งนี่
มีแต่ว่ายังไม่ได้เซียมซีตรงนี้เขาต้องไปล้วงไหตรงนู้น
ตรงนู้นแม่นกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะล้วง <laughs> ตรงกระท่อมอ่ะได้ตลอดเลย
ล้วง ได้ตลอดเลย
ใบบนงวดเจียบนะบ่าว
อธิษฐานยังไงถึงได้เหรอบอกเอฟ
ก็ขอเนาะขอ จะได้มาอีกเนี้ย บานก็โมทมอย ก็ซื้อว่าวอะไรมา
ถวาย
ถวายใช่ค่ะ
ส่วนมากจะได้กี่ตัวที่มาเนี่ย
ส่วนมากหนูจะได้แต่2ตัวค่ะ
2ตัวอ๋อ
2ตัวก็ทีละ400-500ก็เนาะเยอะนะ
โอ้เยอะเลย 400-500 2ตัว400
เยอะ เล่นเยอะด้วย
โอ้เล่นนักๆด้วย
<laughs> จ้าก็เล่นก็ซื้อเยอะนะคะ
เคยได้สูงสุดเท่าไหร่นะที่นี่มาที่นี่
เคยได้สูงสุดก็มี มาสองคนแฟนได้รางวัลที่สี่แล้วสองใบแล้วก็หนูก็ ใต้ดินก็2,000
2,000ก็หลายแสนเป็นแสนเนาะ
ก็เป็น
เป็นแสนนะครับโอ้
จ้าแต่ก็ไม่ได้ทุกงวดบางทุกงวดก็400-500 300 200เงี้ยค่ะ ก็ถือว่าได้
ที่ได้หลักๆก็คือเสียมหลวงไฮปิงปองเนาะ
ล้วงไหเลยทุกรอบมาก็นี่หนูมาเดือนละสองครั้งหนูมาก็
ทุกรอบ
ทุกรอบ
ครับเดี๋ยวงวดนี้จะ ล้วงเนี่ยจะขอลงลุยเด้อเพื่อ FC เขาดูอยู่จะได้บุญด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
จ้ะ
จ้าโอเคครับไปทาง
เดี๋ยวดูก่อนว่างหรือยังเนาะ FC ไปดูนะครับ เจ๊สายบุญนะครับมาจากอำเภอปราสาท
มา
ได้ทุกงวดนะครับ
ได้4-5งวดติดนะคะ
เสียงวดติดเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า งวดนี้จะได้ตัวไหนครับแบ่งบุญกันนะครับ ครับแบ่งบุญกันนะครับเดี๋ยวตามมา ครับ เราตามไป FC ตามไป พิมพ์คำว่ารอตามไปครับ ครับ ตามไปเลย FC ตามไปนะครับ คนก็มา 4-5 งวดติดกันเลยนะครับมาทีไรได้ทุกทีนะครับ งวดนี้ก็จะมาแล้วครับดวงไหนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นี่ครับ โอ้โห สาธุนะครับรอตามนะครับ อันนี้ว่างเลยเนาะ
ไปสันนิ อ๋อขอบคุณค่ะ
คนนี้ก็มาแก้บนเนาะ
อ๋อไม่ใช่แก้บนค่ะ
โอ้มาขอมาสบายเลย
มาไหว้ตลอด
เดี๋ยวเราอะไรไป
จ้ะ นะครับนี่ก็ได้โชคลาภเดี๋ยวขออนุญาต สาธุกระท่อมหลวงปู่สาธุด้วยกันใคร เห็นหลวงปู่สวงกระท่อมราชการกดสาธุด้วยกันเลยจ้ะ แบ่งบุญไปด้วยกันนะครับสาธุ
มา
โอ้ขนลุกเลย แสดงว่าหลวงปู่มาแล้วสัมผัสขนลุกเลย มาแล้วตัวหนึ่งเลขอะไรครับผมขอดูเลย
6ค่ะ
6ครับ FC พิมพ์มา6เลยนะครับ6มาแล้วตัวหนึ่ง พิมพ์เลยนะครับ6นะครับ6
9ค่ะ
69 FC 69นะครับ69นะครับ พิมพ์เลย69นะครับ เอาแค่2ตัวป่ะครับ
เราเอาสองตัวแค่นั้นเลย
เอาแค่ 2 ไม่โลภมากแต่ถูกทุกงวดนะครับ69โอ้
ไม่โลภมาก ค่ะค่ะ
จะเฮงๆปังๆเด้อจ้ะ มา5งวดได้5งวดติด
ค่ะนี่เมื่อกี้ห้าค่ะ
อันนี้งวดที่5บ่
ว่าวก็ประมาณ10อันแล้วของตัวเอง
มาไหว้10อันแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้
นี่ก็ของหนูทั้งหมด
ไหน
นี่ก็ของหนูที่เอามาแล้วก็ว่าวก็ฝั่งนู้นก็
ฝั่งนู้นโอ้
เป็น10อันแล้วค่ะ
แสดงว่าหลวงปู่ให้สัมผัส
ให้ได้จริงค่ะ
ชื่ออะไรถ้าเรียกอะไรครับเรียกชื่อ
ชื่อเปิ้ลจ้ะ
เปิ้ล
จ้ะ
เจเปิ้ลเนาะ
จ้ะ
เจเปิ้ลนะครับอ่ะ
ไม่ได้เรียกอะไร
69เหมือนกัน
ฮะ
ได้69เหมือนกัน
เจ69เหมือนกันโอ้ขนลุกเลย เป็นไปได้ไงจับสองคนได้69เหมือนกัน
นี่คือ
โอ้
จับสองตัวพร้อมต้องเอาเยอะเลย
จับคนละครั้งด้วย69
จับแรกได้หกรอบสองได้เก้า
โอ้โห69
ดูมาด้วยกันจับเหมือนได้เหมือนกันเห็นไหม
มาด้วยกันจับได้เหมือนกันเลย69ดูสิยืนคนลุกเลยเนี่ย <laughs> ปลื้อนะ
ปลื้มเมนบอง
แต่ปลื้อจะไป
มันก็ นี่เราสอบก็เคยบานจะบาปเป็นเนี่ยจะเนอะ
ตีไม่ไหน
น้องหอยนี่ขนาดตีโมมันโนแต่โนมันเคย
ว่า ขนาดไทยทำยังปลื้อเลยงงมากเลยแสดงว่าหลวงปู่สัมผัสได้ตอนนี้
จ้า
ที่นี่มันได้ความจริงก็คือได้ปลื้อนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
คือใครมาที่นี่ถ้าคนลุกแสดงว่าหลวงปู่สัมผัสได้
จริง
คือเปลกกับที่อื่นเนาะใช่ไหม
จริงค่ะใช่
อ๋อ หลายคนหลายท่านก็มาที่นี่เขาสัมผัสได้โดยการปลื้อ โอ้ปลื้อภาษาเขมรเหรอ ภาษาไทยเรียกว่าคนลุกเนาะ
คนลุกค่ะ
คนลุกหลาย
หลวงพ่อต้องให้แน่นอนแหละได้ออกช่องพี่เราคอยดูนะ
กลุ่มทรัพย์พญานาคเด้ออีสานนิวด้วยนะเพจ ถ่ายทอดสด
โอเคค่ะ
จะขอลำลากันไปครับเจเปิ้ลครับพร้อมคณะครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับผมนะครับแบ่งปันด้วย9669นะครับอ่ะ6กับ9ตัวเดียวกัน6699อ่ะลองดูแค่นี้แหละตัวไม่มีเยอะ นะครับก็แบ่งปันให้ FC เขาได้ขึ้นไปไหว้หลวงปู่ต่อ มีทั้งพวงมาลัยข้าวหลามผลไม้นะครับ อันนี้คือไม่ได้แก้บนคือมาไหว้หลวงปู่ ไหว้ก่อนหลวงปู่ให้ทีหลังครับ
ศรัทธา
เนาะศรัทธา เจ๊มาจากไหนเนาะ
ขออนุญาตคุณครู
จ้ะมาจากที่อื่นนะไกลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาต ครับ สาธุสาธุนี่ บางคนก็มาก็จะมาต่อไฟให้หลวงปู่ตรงนี้นะครับ FC มาถึงปุ๊บ ก็จะมีการต่อไฟนะครับ ไฟที่นี่ไม่มีวันดับ ไฟที่นี่ไม่มีวันดับ FC เชื่อไหมว่าไฟที่นี่ไม่มีวันดับเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่หลวงปู่อยู่นะครับ ก็ไม่เคยดับ สาธุสาธุ